สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์มากดติดตามกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้หมอควีนจะมาตรวจดวงแบบภาพรวมประจำเดือนมิถุนายนให้กับ ชาวราศีทุกๆท่านนะคะ และก็ทุกๆลัคนาด้วยค่ะ มันเป็นแบบภาพรวมนะคะ จะเป็นลักษณะแบบภาพรวมเนาะหมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำทำนายดวงให้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเดือนมิถุนายนนี้ท่านจะต้องประสบพบเจอเรื่องราวใดค่ะ ไพ่ใบแรกหมอควีนให้ไพ่ The Devil Devil คือหลายๆท่านเลยมีความกลุ้มใจในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหา หรือว่ามีคำถามคาใจมากมาย หรือท่านต้องการหาทางออกที่จะแก้ไข โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงินค่ะนะคะ ถามว่าท่านจะได้เงินไหม มีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนนะคะโดยเฉพาะ หก ราศีต่อไปนี้ที่มีเกณฑ์โดดเด่นในด้านของเงินก้อนโชคลาภได้แก่นะคะ ราศีมังกร ราศีมีนนะคะ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีตุลและราศีพิจิกค่ะนะคะ ส่วนราศี พิเศษที่นะคะ แถมให้ขึ้นมาเป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของลาภลอย ความเฮงความปังในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภ ได้แก่นะคะ ราศีธนูมาเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ราศีมีน ราศีกรกฎและราศีสิงห์ค่ะ เป็นดาวเด่นนำขึ้นมาเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ ซึ่งไพ่ไม่การันตีให้ว่า โอ้โห ท่านดูราศีของท่านแล้ว ฉันไปเสี่ยงโชคดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ หมอควีนจะทำนายตามหน้าไพ่ให้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญกุศลที่ท่านทำนะคะ การคิดบวกของท่าน การใช้กฎแรงดึงดูดเข้ามาช่วยในการดึงดูดนะคะ เงินก้อน โชคลาภ ความสำเร็จ ความโชคดี หากท่านอนุญาตให้ตัวท่านเป็นคนโชคดี ดวงเฮงแล้วก็ท่านก็จะมีความโชคดีเกิดขึ้นค่ะนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนของการตัดสินใจที่ค่อนข้างลำบากใจ อยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดใจค่ะ หรือมีเกณฑ์สูญเสียเงินค่อนข้างเยอะนะคะ การลงทุนทำอะไรบางอย่างต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่านะคะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินก้อนใหญ่หรือนะคะ เงินเข้ามาก็ออกไปเยอะค่ะ ระวังฟืนไฟในช่วงเดือนนี้ด้วยค่ะนะคะ ระวังฟืนไฟอย่างเช่น ทำกับข้าวหุงหาอาหารนะคะ ลืมถอดปลั๊กนะคะ ลืมปิดแก๊ส ลืมไป ปิดสวิตช์ไฟอะไรต่างๆก่อนออกจากบ้านให้เช็คระบบไฟนะคะ ให้ ให้ครบเลยให้ดีๆเนาะนะคะ รวมถึงนะคะ เมื่อฝนตกให้หลีกเลี่ยงสถานที่นะคะ ที่เป็นอันตรายอย่างเช่นนะคะ การอยู่ใกล้อาคารที่ร้าวหรือมีความเก่าเป็นอย่างมากนะคะ หรืออยู่สถานที่สูงที่ทำให้เกิดอันตรายต่างๆนะคะ หรือไฟฟ้าร้องฟ้าผ่าอะไรต่างๆนะคะ ให้หลีกเลี่ยง โอเค เรามาดูกันต่อค่ะนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของแปดถ้วย ท่านอาจจะมีเกณฑ์เดินทางใกล้ๆหรือหลายๆท่านมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงยกย้ายที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานหรือการเดินทางไกลแบบฉับพลันทันด่วนค่ะ ไพ่ใบต่อไปได้ไพ่ The Strength นะคะ หลายๆท่านกำลังแอบซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนอกงานในหรือการใช้ความคิดการวางแผนอย่างระมัดระวังนั่นเองนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่คนมีอายุหรือเพศตรงข้าม มาเสนอเงื่อนไขอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ รวมถึงไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของ Eight of Wands นะ เป็นการลงทุนลงแรงลงใจ และทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านล้วนๆเลยความอดทน มันถึงจะออกดอกออกผลนะ สิ่งที่ท่านอยากจะลงทุนหรือทำธุรกิจอยู่ให้ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่ามันต้องมันเอ่อในช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความตะค่อนตะแคงหรือมีความติดขัดอยู่นะคะ แต่ว่าพอช่วงหลังกลางปีขึ้นไปก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น หลายๆท่านยังเจอปัญหาอยู่ค่ะ ซึ่งปัญหาเก่าออกไปปัญหาใหม่เข้ามายังคงต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคในเดือนนี้อยู่ค่ะนะคะ รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆเหนื่อยๆท้อๆรู้สึกหมดกำลังใจพลังใจแล้วก็ปวดเนื้อปวดตัวสุขภาพนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ ระวังในเรื่องของนะคะ การแพ้อากาศการเป็นหวัดนะคะ หรือว่าการทานอาหารที่ไม่ตรงต่อเวลาระวังเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ หรือว่าตัวท่านอาจจะโหมงานหนักเพื่อจะเก็บเงินก้อน หรือว่าต้องเซฟเงิน เพราะมีหนี้สินอะไรต่างๆนะคะ ที่จะต้องเคลียร์ก็รู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกินในเดือนนี้ ยังคงมีเกณฑ์เหนื่อยล้าอยู่นะคะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของชาวราศีหลายๆราศีเลยนะคะ ล้วนเสียสละและทำเพื่อครอบครัว ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยมีเกณฑ์จับจ่ายนะคะ หรือว่าการใช้เงินค่อนข้างมากนะคะ เป็นลูกหลานเป็นคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือนะคะ การเอ่อรวมเงินเพื่อลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ท่านจะได้เงินก้อนเข้ามาก็จริง แต่ว่าให้ท่านเอ่อระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเป็นพิเศษนะคะ ก็เงินเข้าเยอะออกเยอะนะคะ มีภาระหน้าที่ที่จะต้องจับจ่ายหรือว่าต้องเคลียร์อะไรต่างๆนะคะ ถือว่าคุณหรือตัวท่านเองเป็นคนเสียสละเพื่อครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของแปด แปดเหรียญรอเงินก้อนอยู่ แต่ทำไมดีเลย์ช้าเหลือเกิน รู้สึกไม่ค่อยสบอารมณ์นะคะ รู้สึก ทุ่มเทเวลานะคะ ทำอะไรต่างๆมากมาย แต่ทำไมมันดูช้า ดูเอื่อย ดูเฉยจังเลย รู้สึกเหนื่อยๆ เบื่อๆเซ็งๆแล้วในช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่พลังงานของการเหนื่อยล้าค่ะ เป็นไพ่ของการอธิษฐานจิต เป็นไพ่พลังงานของการแบบท้อแท้ใจนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนมาจีบ มาชอบหรือว่านะคะ เรียกว่ามีคนที่มาหลงรักคุณคลั่งไคล้คุณเป็นอย่างมาก หรือคนรักคู่ครองของคุณจะดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ ห่วงใยกันมากขึ้น แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังมีปากเสียงนะคะ หรือว่าหมั่นเติมความรักให้กันบ่อยๆ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการเดินทางค่ะ การเดินทางไปติดต่อเจรจาหรือว่าจะมีคนไกลเดินทางมาหาคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ หรือการเจรจากันเกี่ยวกับเรื่องราวเก่าๆ เอกสารด้านกฎหมายด้านอะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างจะช้าดีเลย์แต่ก็นะคะ ถือว่าจะได้รับคำตอบคำตอบหนึ่งนะคะ ถามว่าพออกพอใจคุณไหมก็โอเคนะคะ เป็นไพ่การเฉลิมฉลองความสำเร็จ หลายๆท่านประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะคะ ในด้านของธุรกิจการงานแต่หลายๆท่านยังคงต้องรออยู่นะคะ เพราะว่าดวงแต่ละท่านเหมือนที่บอกค่ะ บางท่าน ได้เลย บางท่านต้องรอนะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานมงคลต่างๆ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลอง เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือมีความสุขกายสบายใจในด้านของหน้าที่การงานเกิดขึ้น สำหรับท่านที่เป็นผู้ชายนะคะ มีเกณฑ์โดดเด่นขึ้นมา หรือหลายๆท่านวางแผนที่จะเดินทางไกลก็มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะ บางท่านก็จะเดินทางไปสนามบินเร็วๆนี้นะคะ บางท่านก็แพลนในด้านของวีซงวีซ่าก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ ส่วนท่านที่จะเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศหรือไปทำงานก็ ลุยได้เลย ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์เดินทางอย่างแน่นอนนะคะ Page of Pentacles ไปใบต่อไปเดินทางไกลแล้วจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองได้จับเงินก้อน รวมถึงประสบความสำเร็จในการ ติดต่อธุรกิจอะไรต่างๆค่ะ ถือว่าค่อนข้างจะทำให้ท่านเนี่ยชีวิตมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ ท่านที่ตั้งใจ หรือว่ามีความกลัวกังวลอยู่ว่าเดินทางไปแล้วจะสำเร็จไหม เดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศแล้วจะโอเคไหม ก็ยังมีการตัดสินใจที่ยังลังเลอยู่บ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ให้ท่านเชื่อในสัญชาตญาณหรือฟังเสียงหัวใจของตนเองค่ะ ว่านะคะเอ่อ ตัวท่านเองพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตตนเองหรือไม่ หรือว่านะคะ ถ้าเรามัวแต่กลัวไม่ไปไม่ก้าวสักที และเมื่อไหร่ล่ะถึงจะสำเร็จ คนอื่นอาจทำไม่ได้ แต่ตัวท่านเองเนี่ยจะต้องเชื่อมั่นในตนเองนะคะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่หกถ้วย การเจรจาตกลงเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะ เพศตรงข้ามอาจจะขอคุณแต่งงานหรือนะคะให้คำมั่นสัญญาหรือว่าตกลงปรงใจที่จะเซ็นสัญญาเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างร่วมกันหรือนะคะ เขาจะมาสารภาพรักกับคุณหรือว่าจะเซอร์ไพรส์คุณนะสำหรับคนที่ เอ่อคบกันมานานหรือว่านะคะเอ่อตกลงปรงใจที่จะคบหากันหรือจะแต่งงานกันอะไรก็ตามแต่จะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของเหรียญของความสำเร็จเดินทางไปแล้วนะคะ จะพบความโชคดี แล้วก็ให้ท่านเนี่ยใจเย็นๆก็คือนะคะใช้นะคะจิตของเรา ให้เชื่อมั่น ใน ความสามารถพรสวรรค์ตัวเองนะคะ แล้วก็ตัวท่านเองในอนาคตเนี่ยเขาเรียกว่าจะสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะ พึ่งพาคนอื่นยากนะ อย่ามัวแต่รอหรือว่านะคะเอ่อให้คนอื่นแก้ปัญหาให้ค่อนข้างจะยากหน่อยนะคะ ยกเว้นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่แนะนำในด้านดีๆค่ะ Queen of Cup คือการรอคอยแต่ รอคอยแบบมีความหวังนะคะ แล้วก็การจดจ่อทำในสิ่งที่ตนเองรักก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมากนะคะ จะได้ รับข่าวคราวดีๆ เรื่องราวดีๆ ในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ตั้งแต่เดือน เอ่อ ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปค่ะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนา ก็ขอให้ทุกๆราศีทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามารับฟังรับชม ช่องหมอควีนพยากรณ์เนี่ย โชคดีประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวย ดังที่ท่าน ตั้งใจ ทุกประการ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ